คำถามแรกกล่องข้างๆสองกล่องไม่แจกเหรอครับเอาไงดีวะแจกไหม
ของกูเนี่ย
อันนี้มันของคนในทีมงานอ่ะ อันนี้ก็ขโมยเข้ามาข้างนอกดูดีนะข้างในไม่มีแผ่นจบนะอย่าถามอย่างนี้อีกนะ จากคลิปที่แล้วครับ อี พี แปด ก็มีคนคอมเมนต์มานะครับว่ารายการเราเล่นตลกมากเกินไปอ่านข่าวมากเกินไป คอนเทนต์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ ข่าวจะอ่านแบบจริงจัง ไม่เล่นมุก ไม่ยิ้ม ไม่เลย
กูกูเกลียด
เข้าข่าว เริ่มต้นที่ข่าวแรกครับแฟนๆ Persona ฮะได้เฮลั่นกันเรียบร้อยครับเมื่อนักแสดงและทีมงานที่ออกรายการ Dark House ที วี Persona House นะครับมีการประกาศว่าจะนำเกมนะฮะ Persona โฟร์ The Golden เนี่ยที่ลง PSVita มาทำเป็นรูปแบบแอนิเมชันด้วยนะครับโดยกำหนดฉายช่วงกรกฎาคมนี้ข่าวต่อไปแฟนๆสาวๆนะฮะเรื่อง Free นะฮะได้เฮกันอีกรอบครับผมกับล่าสุดครับทางเว็บไซต์หลักของ Free นะฮะได้เปิดเผยชื่อภาคซีซั่นที่สองเป็นที่เรียบร้อยกับ Free Eternal Summer นะจ๊ะโดยกำหนดฉายให้แฟนๆได้ชมกันเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเป็นซีรีส์ฤดูร้อนอย่างที่ได้เคยประกาศลงไปนะจ๊ะซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกแต่แต่ภาพนี้ไอ้มือประกบกันเนี่ยภาพนี้มันเป็นที่มาของข่าวต่อไปครับแฟนๆเนี่ยมีการแบบเทียบเทียบสีมือกันอะว่าเอ้ยมือคนนี้ใครเป็นใครแปะกันสรุปเป็นใครเหรอเห็นเขาบอกว่าเป็นลินกับฮารุกะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเขาจะเดากัน ก็รอรอติดตามแล้วกันว่าเป็นมือใครนะจ๊ะต่อมาครับเอาใจแฟนๆของ Bakuman นะฮะหรือชื่อไทยว่าไวโซนคนการ์ตูนล่าสุดฮะมีการประกาศทำเป็นฉบับภาพยนตร์คนแสดงแล้วฮะโดยจะได้ซาโต้นะฮะจากคาเมนไรเดอร์เดนโอกับอีกคนหนึ่งฮะที่จะมารับบทเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเขาครับกามิกินะจ๊ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ description ข้างล่างนะเราโพสต์ไว้แล้วข่าวต่อมาครับกับโนโซกิครับหรือชื่อไทยว่าสื่อรักรูเงียนไอ้บ้า <laughs> รูสวัสดนั่นเองนะฮะ กับการ์ตูนพัน เอ็กซ์ ครับกลับมาแล้วในฉบับคนแสดงอ่าฮะติดตามครับว่าจะสยิวกิ้วเหมือนฉบับการ์ตูนหรือไม่นะจ๊ะต่อไปเป็นข่าวในประเทศไทยบ้างดีกว่าเริ่มต้นข่าวแรกครับเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาฮะการประกาศลิขสิทธิ์ใหม่จากเจ้าใหญ่แห่งวงการแอนิเมชันบ้านเรานะฮะ RoseMedia กับเรื่องนักเขียนสุดป่วนกับผู้ช่วยสุดแก่นนะฮะซึ่งเป็นเรื่องราวของไอโตะยุกิครับนักเขียนการ์ตูน love comedy ผู้โสดซิงสนิทนะฮะกับเราผู้ช่วยสาวที่จะต้องปั้นเจ้าหนุ่มนี่นะฮะ ขึ้นให้จนได้อ่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมครับแก๊งการ์ตูนนะจ๊ะข่าวต่อมาครับเป็นข่าวเชิญ พี อาร์ บ้างดีกว่านะครับกับ Debut Special Project ไม่ไทยเบยนะฮะเปิดโอกาสให้ทั้งมือใหม่และมืออาชีพได้ร่วมประชันฝีมือกันวาดผลงานเรื่องสั้นโดยตีความหัวข้อไม่ไทยเบยนะจ๊ะจากมุมมองและไอเดียของคุณในทุกแนวครับไม่ว่าจะเป็นบู๊ล้างผลาญตลกชีวิตสยองขวัญยันแฟนตาซีนะฮะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเพจการ์ตูนไทย อะไรสิบแปดบวกวะ <laughs> มีถั่วไหมพอเหอะกู เออกูกูเอียนมุกนี้มากเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมสรยิตกับข่าวเด่นเย็นเจี๊ยบ วันนี้ครับได้เป็นประเด็นร้อนแรงครับสุดฮอตนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่เก้าที่ผ่านมาครับทางช่อง โทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับได้ฉายการ์ตูนเรื่อง กันพลาไอ้ไม่ใช่สิกันดั้มบิลด์ไฟเตอร์ใช่ไหมครับใช่แล้วถูกต้องทีมงานมีความคิดเห็นกับกูมากนะครับ แล้ว ข่าวมันดังจากภาพภาพนี้ครับ อ่ะใช่ครับผมภาพนี้เองเป็นต้นเหตุของข่าวสุดฮิตประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับวันนี้ผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะทางด้านเซ็นเซอร์ไทยนะครับเขาเป็นหลานชายแท้ๆของคุณโกติครับขอเชิญคุณพบกับคุณโกตุ๋ยครับ สวัสดีครับ
ครับ
ช่วยแนะนำตัวอีกรอบครับชื่อตำแหน่งให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
โกตุ๋ยครับ เป็นแขกรับเชิญรายการนี้ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่มาครับขอเวลาสักครู่นะครับห้าวิครับ เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นี่รายการคุณจะไม่มีคนปกติใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับอ่ะอยากให้คุณเอ่อคุณโกที่อะไรนะลืมชื่อมันคุณโกตุ๋ยใช่ไหมอยากให้คุณโกตุ๋ยครับช่วยเอ่อวิเคราะห์ว่า เซ็นเซอร์ประเทศไทยเนี่ยครับควรพัฒนาหรือไม่ครับ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นทางสังคมครับ เนื่องจากเรื่องหน้าอกเนี้ยมันจะมีผลต่ออัตราการเกิดของประชากรในประเทศอย่างตรงไปอย่างเฮียเอาไง
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญกู ผู้เชี่ยวชาญกู
คุณนึกคำไม่ออก
ไม่ต้องรีบสีสัตว์เอามาเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม เอ่อคุณโกตุ๋ยครับ
ครับ
เขามีการเอ่อเป็นทฤษฎีขึ้นมานะครับคือวัยรุ่นนะครับเขาคิดกันว่า เหตุที่ทางเซ็นเซอร์เนี่ยเขาบังเอ่อเขาเขาเบลอเซ็นเซอร์หน้าอกครับ
ครับ
น่าจะเป็นผลจากคนทำเซ็นเซอร์ครับหน้าอกเล็กเกิดการแบบว่าอิจฉาก็เลย burn เอ่อแอนิเมชันที่นมใหญ่คิดว่าข้อนี้เป็นจริงหรือไม่ครับหรือว่ายังไง
ไม่จริงครับ ผมพิสูจน์มาแล้วครับ ใหญ่ทุกคนครับในสตูดิโอ
มึงเคยไปแล้วเหรอ
ไม่เคย กูพูดอย่างนั้นนะ
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะที่เฮียนี่มานะครับก็ขอบคุณคุณโกตุ๋ยมากครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ดูดิมารยาทแม่งไม่ไหว้กูเลยเอาใหม่นะ วันนี้นะครับขอขอบคุณคุณโกตุ๋ยมากนะครับขอบคุณครับ เออ เราพบกับผมสรยิตครับกับเรื่องเด่นเย็นเจี๊ยบนะครับที่จะนำคอนเทนต์ข่าวฮิตในประเทศไทยนะครับประจำสัปดาห์จะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันกับผู้เชี่ยวชาญซึ่ง อ่ะอย่างเงี้ยครับผมนะก็
นี่มึงคิดว่ามึงดังเหรอ
ใช่ ขอห้าวิครับตัดเลยตัดตัดตัดไปเลยตัดไปเลยกูขอเวลาก่อน เข้าสู่ช่วง Event ทั่วไทยไอ้สัตว์เอาไหมไม่ไม่หมดเข้าสู่ช่วง Event ทั่วไทย มันเรียบร้อยไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเล่นมุกเกินไปอีกใช่ไหม coscom Extra นะฮะงานรวมคอสเพลเยอร์ต่างๆทั่วประเทศไทยโดยงานนี้ครับจะมี Special Guest นะฮะสองท่านได้แก่มิสะ สองจุดศูนย์ อ่าไม่ สองจุดหนึ่ง แล้วไม่อัปเกรดให้เขาหรอกและใครวะเนี่ย
เอลลี่
เอาว่าเอลลี่เหรอ
ไม่รู้อ่านอีไล
อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ่านว่าอีลี่
อืมและอิลี่นะฮะ <laughs> คอสเพลเยอร์สาวจากแดนอีสานนะครับจะมา <laughs> จะมาเฮ้ยอย่าพึ่งสัตว์ไม่ขำโทษครับไม่ขำไม่ขำโทษคอสเพลเยอร์สองคนนี้ครับจะมีการแจกลายเซ็นกัน อย่าลืมไปนะครับสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต อาคาร อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ไปเจอกันครับ ประกาศครับจากทางสรสไม่เกี่ยวใช่ไหม
เฮ้ยไม่เล่น
เฮ้ยมันเล่นลืม เตือนกูด้วยดิ ประกาศคอเจเลื่อน หลังจากที่มีข่าวว่าจะจัดกันในวันที่สิบเจ็ด สิบแปดพฤษภาคมนี้ก็ได้มีการประกาศล่าสุดว่าจะอะไรอะไอสัตว์กูหลอน <laughs> ไม่เล่น หลังจากมีการตัดสินครับกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้พ้นจากตำแหน่งเอ้ยเดี๋ยวนะ ว่ารายการทางการไปปะวะหลังจากที่ศาลครับมีการบอกอ่ากรณีนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับชินวัตร พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับทำให้ งานต่างๆก็เริ่มหวั่นว่าจะมีอันตรายหรือว่าภัยใดๆเกิดขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานครับที่จะเลื่อนนะฮะโดยยังไม่บอกว่าจะไปจัดอีกทีวันที่เท่าไหร่ ยังไงแฟนๆก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ จบแล้วครับ เชิญส่งส่งต่อเข้าสตูครับเข้าสู่ช่วงอนิเมะคำคมครับแปลกๆเลย <laughs> คำคมประจำสัปดาห์ครับหยิบยกมาจากเรื่อง Bokura wa minna kawai sou ตอนที่สี่นะครับจาก Amagumori แฟนซับนะครับกับคำคมที่ว่าสักวันหนึ่งเมื่อเรารู้ตัวแล้ว เราจะทำในสิ่งที่เราต้องการเอง เพราะงั้นไม่ต้องใส่ใจอะไรมากอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ อ่ะถือว่าดีมากครับเอาละฮะก่อนจากกันวันนี้ครับขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะฮะจากอาชิบะตันอนิเมะไลฟ์อนิเมะไทยแลนด์และตูนกูรูขอบคุณมากนะครับผมไปแล้ววันนี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ เฮ้ย กูลืมเลยปะวะ ไว้แต่แล้วอย่าลืมนะจ๊ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KGplus พูดคุยติชมตามติดชีวิตอันแสนรันทดของพวกเรา เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KGplus นี่กูพูดซ้ำเหมือนโทรนับเหมือนกันนะ YouTube ด้วยนะครับ Subscribe ได้เลยข้างล่างนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับอยากถามอะไรแบบช่วงต้นรายการถามได้ใต้คลิปนะจ๊ะถามเลยนะ
เหงื่อโชกแล้ว
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์รายการเราเอฟเฟกต์เยอะ ก่อนจากการขอลาผู้ชมก่อน ขอไปนอนนอนหลับสวัสดี ก่อนที่อะไรวะ บ๊ายบาย
ขอห้าวินาทีให้กับงานงานนี้ครับ
สองสามสี่ห้าหมดแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ชายครับพี่ชายครับพี่ชายครับ พี่ครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ่าครับผม
ขอห้าวินาทีให้สำหรับงานนี้ครับ
ชุดแม่งร้อนคนร้อนครับ
ขอบคุณครับ
คนดูน้อยๆเหมือนจะไป comic กันหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
โดนแย่งงานครับ
งานนี้สนุกมากเลยนะคะแบบแลดูอบอุ่นดีก็ทั้งต่างชาติเด็กเล็กเด็กแดงแบบดูน่ารักเข้ามากรีดกรารรู้สึกมีความสุขขอบคุณมากนะคะ งานนี้ดีมาก
ครับผมขอบคุณมากครับ
ห้าวิที่ยาวนานมาก
เป็นห้าวิที่ยาวนานจริงๆครับ พูดได้ไหมครับ พูดได้ด้วยพูดได้จริงปะเนี่ยขอ ห้าวินาทีให้สำหรับ งานในคราวนี้ครับ
ติดต่อไปสปอนเซอร์รายการได้ที่ kgplus dot production at gmail dot com หรือโทร ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม แปด